สวัสดีครับ เมื่อวานวันหวยออกนะครับ ใครถูกหวยขอเสียงหน่อย วันนี้เอารอก แบบนี้หน้าตาแบบนี้มาใส่คู่กับคัน RYOKO SKR นะครับ ตัวนี้เป็นคัน spin นะครับ SKR รุ่นนี้จะเป็น MN Guide นะครับ ตัวชุดนี้สำหรับรอก RYOKO Destroyer เวอร์ชัน UH เป็นแบบ River Deck นะครับ ตัวนี้ Power 300 โลสบายๆ เน้นดีตีไกลนะครับ รุ่นนี้มีคลิกเสียงนะครับ <coughs> เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อนะครับรอก Destroyer นะครับ ที่เป็นระบบตัวนี้นะครับ ระบบล็อก spool นะครับ แต่จะเอาไปทำตกปลาบึกนะครับ ผมมีบริการแต่งให้นะครับ แต่งหมายถึงแต่งเอาตัวจากตัวล็อก spool นะครับ ปรับมาเป็น เดี๋ยว ถ่ายคนเดียวมือเดียวลำบากนิดนึง มาเป็นแบบนี้นะ มาเป็นแบบนี้นะ ไม่ล็อก spool นะครับ อันนี้สถานะล็อก spool นะ เวลาปลาลากมันก็จะมีเสียงนะครับ เสียงอาจจะไม่ดังมากนะครับ ตามสไตล์เรียวโกะ แต่ว่าเวลาสายออกนะครับ มันก็จะมีเสียง ปกติมันจะล็อก spool โอเคเนาะ มันก็จะมีรุ่นที่เป็นล็อก spool กับไม่ล็อก spool นะครับ อันนี้คือไม่ล็อก spool แรงดี เบรกดีครับ